มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถ่ายรูปครอบครัวกับพระเอกคนนี้ น้องเรซซิ่งเสียอาการหนักนะคะ เมื่อต้องถ่ายภาพกับผู้ชายคนนี้ แพท ณปภาเขียนแคปชั่น นี่คือภาพครอบครัวแฟนคลับแซวน้องเขินจนจิกคุณแม่เลยนะเนี่ย ติดตามคุณแม่ไปทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่แบบเบาะนะคะสำหรับน้องเรซซิ่ง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่แพท ณปภา แน่นอนว่า skill การเข้าสังคมนั้น พัฒนาขึ้นมาเยอะมากเรียกว่าแทบไม่กลัวกล้องกันแล้วค่ะ พี่ๆดารานักแสดงคนไหนมาขอถ่ายรูปด้วย น้องเรซซิ่งก็ยอมถ่ายด้วยหมดนะคะ แต่ดูเหมือนจะมีหนึ่งคนที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับเขินจนเสียอาการค่ะ เมื่อล่าสุดน้องเรซซิ่งต้องมาถ่ายภาพกับนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอเมาเรอร์นะคะ ทำเอาน้องเขินตัวม้วนไม่ยอมสู้กล้อง เอาแต่มุดหนีหาแม่แพทอย่างเดียวค่ะ ซึ่งสาวแพทก็มีการเขียนแคปชั่นชงด้วยว่าภาพครอบครัว ห้าห้าห้า เรสเขินหนักมาก พี่โอ รามสาม ขณะที่บรรดาแฟนคลับพากันเข้ามาแซวน้องเรซซิ่งว่าเขินจนแอบเห็นว่าจิกมือคุณแม่ค่ะ ส่วนคุณแม่แพทเองก็แฮปปี้สุดนะคะ เป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากเลยค่ะ เห็นแล้วน่าเอ็นดูจริงๆนะคะสำหรับน้องเรส ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไวรัลฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ